ถ้าถ้ากัดจับไม่ได้มี
เพราะมันเพราะมันลงมาอย่าง
เธอจับหน่อยเธอจับให้ฉันหน่อยฉันกลัว
เธอเธอเธอ
เอาอันนี้สามไม้ เต้าหู้สามไม้
ล้างกลับบ้านแล้วเหรอ
ไม่น่าเอาอะไร
ก็หนึ่งขอเลือก
ไม่น่าเอาอะไรดี
วันใหม่เอาปูอัด ปูอัดเนื้อชิ้นสุดท้ายพอดีเลย
ปูอัดกี่
ไหน
วันใหม่
ไม้
ปูอัดอะไหนปูอัด
เอาปูอัด
ปูอัดอยู่ไหน นี่
วันใหม่เอา
เจ้าชินสั่งยัง
วัน
ใช่ใคร
ใช่แล้วเอาเอา
ใหม่เอาปูอัด
หนูหนูเอา หนูเอา หนูเอาลูกชิ้นแดงแล้วก็ลูกชิ้นเต้าหู้
นี่ไงหนูเอา เอา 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 เอาเอาหมูแดงใส่
ฉันมีหลบแป๊บนึง
นี
แทนไม้หนึ่งอ่ะ
่
อันนั้นออก อ่ะ โอเคไหนเอาอะไรวันใหม่
วันใหม่เอาลูกชิ้นอันนี้
ของน้องนะเอาอะไรเออ ของน้องน่ะ
วันใหม่เอาอันนี้ค่ะ
ของหนู
อ่าแล้วมีดาวอะไร
แม่แม่แม่ของหนูของหนูเอาลูกชิ้นแดงแล้วก็
เอา
นี่ไง
ลูกชิ้นเต้าหู้
นี่
หนูเอาปลาหมึก
อ่า เอาปลาหมึก
อ้าวขอโทษเหรอ
มา เดี๋ยวถ่ายให้แก
เอาเอาเอาปลาหมึกเพิ่มอีก
เอ๊ะเธอจะเล่นบ้านฉันไหม
มามาเดี๋ยวถ่ายตรงนี้
เธอจะเล่นบ้านฉันไหม
เอาปลาหมึก
เธอจะเล่นบ้านฉันไหมอ่ะ เธอจะเล่นบ้านฉันไหม
เธอถ่ายฉันหน่อย
เอาปลาหมึกสี่ไม้ของของมี
เธอถ่ายฉันหน่อย
อืม
เธอ
นา
ไม่ใช่
เธอจะ
อันหนึง
ถ่าย
เล่นบ้านฉันไหมใช่เลย
ใช่ไหม เอาปลาหมึก
ไปไปเล่นกัน
สี่ไม้กับไม้หนึ่ง
จะรอ ฉันจะรอ
แล้วแล้วเราก็ไปเล่นในบ้านนะ
ไปกินข้าวไม่เล่นแล้วลูกพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่วันนี้ไปตัดผมมามันค่ำพรุ่งนี้ก็เล่นกันตั้งแต่กี่โมงเลยสี่โมงเลยลูก
เอาไม่น่าตัดผมเลย
วันนี้มันค่ำแล้วเขาไปกินข้าวอาบน้ำสระผม
อยากให้เพื่อนมาตอนบ่ายสามอ่ะ
อ่ะบ่ายสามนะพรุ่งนี้นะโอเคไหม
หนูอยู่ตลอด
บอกเลย เออนั่นหนูเรียนหนูเลิกเรียนกี่โมง
เธออยู่ ไม่รู้
บ่ายสามใช่ไหมครูสอนเสร็จบ่ายสามก็มาเล่นเลย
นี่เธอมาตอนบ่ายสามโอเคไหม
เออ แล้วนี่มันค่ำแล้วเราไปตัดผมมา
ทำไมต้องทำไมเราต้องไปตัด
เอาผมมันยาวไงลูก วันพุธร้านเขาปิดนะร้านผู้ชายน่ะ
ก็ไปตัดร้านอื่นก็ได้เหรอ
เดือนพฤษภาเดี๋ยวหนูก็ไปตัด
อืม
เอาแต่เราติดแล้วมันมันไม่ตัดร้านนั้นล่ะสมัยก่อนอ่ะ
โรงเรียนหนูห้ามปล่อยผมยาว
แม่เขาตัดไม่สวยแม่ไม่ชอบหรอก
แล้วเขาตัดไม่สวยอ่ะ
อ่ะก็ไม่สวย
โรงเรียนหนูเขาไม่ให้ไว้ผมยาว
เออ ร้านนั้นตัดไม่สวยเปลี่ยนร้านตัดหรอก
ตัวเธอก็ผมแค่นี้
นะครับ มีหลายลูกชิ้นมากเลยครับ หลายแบบหลายแบบ
ต้องต้องตัดผมประมาณเท่านี้อะ
อืมเขาเรียกติ่งหัวลูก
มาเลยเมื่อวานก็มีแต่รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ผมแต่เมื่อวานผมเอารุ่นนี้วันนี้ผมก็ยอยร้อนมาเอารุ่นนี้ครับ เพราะว่าที่ชอบ
แล้วถ้าผมเธอยาวเท่าเนี่ย
เอา ลูกชิ้นแดง
ก็ต้องตัด
ครับ
ไม่งั้นครูจะตัดให้
อ้าวครูครูครูจะตัดให้เธอเองเหรอ
แต่ถ้าเราไม่ตัดครูจะตัดให้ของวันใหม่ใส่น้ำจิ้มไหมไม่ต้องใส่ก็ได้
ทำไมทำไมครูเธอจะตัดให้อ่ะ นี่เธอเวลาเธอเรียน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับไปเจอเพื่อน
นี่เธอเวลาเธอเรียนเธอเล่นเกม
พรุ่งนี้
เวลาเธอเรียนเธอเล่นไหม
บางครั้ง
บางครั้งเธอก็เล่นแล้วครูดุไหม
บาง
เขาไม่ให้เล่นเวลาเรียนหรอกหนูที่ไหนเขาก็ดุเหมือนกันโรงเรียนไหนก็ดุ
แม่แต่แม่บอกว่าเล่นได้
อืม
แม่บอกว่าเล่นได้
เราเล่นได้แล้วหนูจะฉลาดไหมล่ะ
ก็โรงเรียนแต่
โรงเรียน โรงเรียนฉันให้เล่นโทรศัพท์ได้แต่เฉพาะ เฉพาะเวลาเวลาเลิกเรียน
ตอนไหน แต่โรงเรียนหนูแต่โรงเรียนหนูให้เล่นไหมอ่ะ
หนูเอา อ่ะหนูเอาไป ไม่ให้เล่นหรอกลูกเขาไม่เก็บ ขนาดนาฬิกาครูยังเก็บเลย
ไม่แต่แต่แม่แต่ตอนป .6 เขาให้เอา
ตอนนี้นะครับเรากำลังกิน
ไปบ๊ายบายเพื่อนเพื่อนไปละไป
iPad ไม่แม่แต่ตอนแต่ตอนป .6 เขาให้เอา iPad
bye bye พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอเพื่อนๆตอนเวลาบ่ายสามตรงนะครับทุกคนพรุ่งนี้จะกระโดดน้ำแน่นอน
ตอนป .6 เขาให้เอา iPad ไปอ่ะ
อ่ะโอเคครับ
ส่วน น้องมีนามาด้วยนะ
แม่ป .6 มาเอา iPad ไปได้ไหม
ได้ครับ
อะไรนะต้นไหน
เล่นเล่นเล่นเกมได้ไหม
เล่นเวลาเรียนไม่ได้ต้องเล่นตอนพักลูก
ไม่ ไม่หมายถึงเล่นตอนตอนตอนเรียนเสร็จแล้วอะ
อ่าได้ครับ
อืม
กี่บาทเอ่ย
แล้วเขาเรามีกล้องอยู่เหรอ
ครับไปไปกินข้าวหนูเลยอาบน้ำก่อน.